คู่หูรีวิวรถ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการคู่หูรีวิวรถกับเกเก้เช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเกจะมารีวิวรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่นพิเศษนะคะ นั่นก็คือ L Metallic Edition นะคะ ซึ่งมีเพียงแค่ 1,000 คันเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะเกเก้จะพาทุกท่านนะคะ ไปดูนะคะตัวรถนะคะว่าสำหรับตัวรถรุ่นนี้นะคะ มีความต่างกับรุ่นธรรมดายังไงบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะจัดขึ้นมานะคะผลิตขึ้นมาโดยเฉพาะนะคะกับ คูโบต้าของเรานะคะเฉลิมฉลองครบรอบ 45 ปีนั่นเองนะคะ ซึ่ง 1,000 คันนี้นะคะทั่วประเทศนะคะ และก็แต่ละร้านค้าก็คือจะมีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะจับจองนะคะ เดี๋ยววันนี้เกเก้จะพาไปดูตัวรถกันนะคะ พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยปะ L5018SP-ME นั่นเองนะคะ ซึ่งราคาตัวรถนะคะจะอยู่ที่ 650,000 บาทนะคะ จะมาพร้อมกับสีส้มลาวาเมทัลลิกนะคะ ยกระดับสีรถแทรกเตอร์ให้ความรู้สึกหรูหราโดดเด่นไม่เหมือนใคร เอกสิทธิ์นะคะ เฉพาะของคูโบต้าต้องใช้ความพิถีพิถันในการพ่นสีถึง 3 ชั้นเลยทีเดียวนะคะ กระทะล้อสีใหม่นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับกระทะล้อสีเทาดำเท่ดุดันนะคะ ซึ่งจะเป็นสีนะคะ คล้ายๆกันเลยนะคะ กับสีล้อยางนั่นเองนะคะ จะดูเป็นสีที่ดูเท่และก็ดุดันมากยิ่งขึ้นสำหรับตัวพิเศษรุ่นนี้นั่นเองนะคะ จะมาพร้อมกับสติกเกอร์ลวดลายใหม่รอบคันนะคะ ตกแต่งสไตล์ใหม่โฉบเฉี่ยวมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือนะคะจะเป็นนะคะสี ที่โดดเด่นและก็ล้อ ที่โดดเด่นนะคะ และที่สำคัญนะคะตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับโลโก้นะคะสติกเกอร์ครบรอบ 45 ปีนะคะ คือสติกเกอร์สุดพรีเมียมฉลองครบรอบ 45 ปี สยามคูโบต้านะคะสำหรับรถแทรกเตอร์ L Metallic Edition นั่นก็คือ L5018SP-ME นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับการรีวิวนะคะ รถแทรกเตอร์คูโบต้า L Metallic Edition นะคะ L5018SP ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อมาทางเพจ Facebook คูโบต้ามหาสารคามของเราก็ได้นะคะ หรือ YouTube คูโบต้ามหาสารคาม หรือ TikTok คูโบต้ามหาสารคามนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ LINE แอดคูโบต้านะคะ สามารถติดต่อมาทุกช่องทางได้เลยนะคะ และก็ยังไงนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นใหม่รุ่นพิเศษของเรานะคะ ครบรอบ 45 ปีคูโบต้านะคะ นั่นก็คือ L Metallic Edition มาพร้อมกับสีที่โดดเด่น และก็ล้อกระทะที่โดดเด่นนะคะ และก็มาพร้อมกับโลโก้นะคะ 45 ปีนะคะสำหรับวันนี้นะคะในการรีวิวนะคะ รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่นพิเศษก็จะจบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปรีวิวหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ